สวัสดีค่ะ ทุกคนเรามาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะน้องบิเดียวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรให้ทุกคนดูคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณลูก
ยาติค่ะ
เออนี่ค่ะหน้าค่ะ ดูดูค่ะเอ้าเงยหน้าให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ดูก่อนโอ้โหนี่ค่ะ เป็นไข้ค่ะไม่สบาย แล้วทีนี้ไอ้คุณครูโทรให้กิ๊ฟไปรับที่โรงเรียนค่ะ วันศุกร์ที่แล้วค่ะ ปกติเลิกเที่ยงครึ่งแล้วก็บอกให้แม่ไปรับห้าโมงครึ่งค่ะ บอกว่า ลูกซีดมากเลยค่ะ กิ๊ฟไปรับค่ะ แล้วก็ไอ้สั่นเลยค่ะบีเดียสั่นหนาวค่ะ ไข้ขึ้นค่ะสามสิบแปดจุดหกค่ะ พอวันรุ่งขึ้นค่ะ วันเสาร์วันวันอาทิตย์ค่ะ เนี่ยหน้าเป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนเด็กๆเป็นโรคอะไรนะ ปากมือ ไอ้ปากมือเท้าเหรอคะบ้านเราปากมือเท้านี่แหละค่ะคุณครูส่งลิงก์มาให้ดูค่ะ บอกว่าเด็กๆเป็นกันเยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไข้หายแล้วล่ะค่ะ ไข้หายแล้วแต่ว่าผื่นไอตุ่มเนี่ยค่ะเพิ่งขึ้นมาสองวันค่ะเนาะก็รอดูอาการก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไอ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ กิ๊บได้กุ้งมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะวันนี้ ก็
ขอเอามือช้ำฉัน
เออขอเอาหมูสามชั้นเออแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทำเรียบร้อยแล้วเออแล้วก็มีขิงนี่แหละค่ะขิงตะไคร้รากผักชีไม่มีค่ะอ่าเดี๋ยวเราไอ้นี่ลงก่อนหมูลงก่อนเลย บีเดียบอกว่าขอหมูสามชั้นเลยค่ะ ใช่ไหมบีเดีย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอ้วุ้นเส้นค่ะ อันนี้ไอ้วุ้นเส้นแช่น้ำมาเรียบร้อยค่ะ ใช่ไหมบีเดียกำลังกินอยู่ นี่ป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่ค่อยชอบไอ้ หมูสามชั้นหรอกค่ะ แล้วก็ก็เลยทำอันนี้ให้โรเบิร์ตด้วยค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นชูชีค่ะ ชูชีปลาค่ะ ปลาแล้วก็กุ้งให้โรเบิร์ตนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดผักค่ะ นี่เป็นผัดผักรวมมิตรให้แกค่ะ เดี๋ยวผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ ใกล้นาวิดีโอว่าใส่ดู พอหายไข้แล้วก็ดื้อเหมือนเดิม ใช่ไหมดื้อไหม บิเดียดื้อไหม
มีจะดื้อไหม
บอกคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ดื้อไหม
ดื้อ
ดื้อค่ะ ดื้อมากเลยอ่ะอย่าไปทิ้งลูกอย่าไปทิ้ง ดูทิ้งลงข้างล่างเหรอเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผัดหมูให้บีเดียก่อนค่ะ นี่ค่ะหมูก็ยังไม่สุกเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะใส่ กระเทียมกับขิงก่อนค่ะ ลงไปผัดใส่กันหอมๆก่อน แล้วก็พริกไทยดำนิดนึงค่ะ ใส่ไม่เยอะค่ะเดี๋ยวเด็กหญิงบีเดียเผ็ดค่ะ นี่เดี๋ยวผัดให้หอมๆก่อนค่ะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวเลยค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ
Candy I get the candy.
ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
อะไร
เดียว
อะไร
เดี๋ยวผัดอันนี้ก่อนค่ะ ให้หอมๆสุกๆเข้ากันก่อนค่ะเนาะ บิเดียรอไม่ไปไหนเลย ทำหมูสามชั้นใช่ไหมบิเดีย ไม่ไปไหนเลย กินเส้นรอแล้วค่ะ บิเดียมันจะท้องอืดนะลูก อ่ะไม่เอาไม่เอาท้องจะอืดลูก อันนี้มันยังไม่สุกค่ะ ต้องไป
ตรง
อบก่อนมันจะอืด อืดท้องอืดเข้าใจไหม
ตรงไปไหน
ไปหาหมอ ไปไหมไปหาคุณหมอไหม
อืม
ถ้าไม่ไม่อยากไปก็อย่ากินค่ะ ท้องมันอืดลูก นี่ค่ะหมูก็สุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บใส่น้ำมันงาด้วยค่ะ จะได้หอมๆค่ะ เข้าไปด้วยเลย แล้วก็เติมน้ำก่อนค่ะ ก็เอาเส้นลงเลยค่ะ เดี๋ยวคลุกเคล้าก่อนค่ะ อืม นี่ค่ะ แล้วก็กุ้ง เดี๋ยวอบให้กุ้งสุกก่อนค่ะเนาะ จะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ กุ้งของเราใกล้จะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับด้านนิดนึงก่อนค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ วุ้นเส้นของเรา เดี๋ยวอบอีกนิดนึงก็สุกแล้วล่ะค่ะ แป๊บเดียวกุ้ง เดี๋ยวคนให้สีมันสวยๆก่อนค่ะ วุ้นเส้น นี่ นี่แหละค่ะ ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวกิ๊บใส่นี่ค่ะ เป็นขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็ใบหอมค่ะ เข้าไปอบอีกประมาณสักสามนาทีก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นของเราสุกเรียบร้อยค่ะ โอ้บิเดียมาดู บิเดียมาดู ไหน ไอ้โต๊ะอยู่ไหน เดี๋ยวจัดใส่จานก่อนค่ะ นี่ เดี๋ยว โอ้ร้อนค่ะร้อน เดี๋ยวเห็ด นี่บิเดียมาดูเลย มาดูทันหรือเปล่าเนาะนี่ ใส่จานใหญ่ๆเลยค่ะ ใครจะกินด้วยวันนี้ นี่ก็เทเลยค่ะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยบิเดีย โอ้เน้นๆกุ้งกับหมูสามชั้นค่ะ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห <laughs> กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะเนี่ย อ้าว เรียบร้อยแล้วค่ะ Aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยกันค่ะ วันนี้ทำเยอะเลยค่ะ ทั้งหมูสามชั้นกุ้ง จุกๆไปเลย หมูสามชั้นให้พี่เดียค่ะ Smakelijk eten
Smakelijk eten. สวัสดีครับ
<laughs> เอาไหมเอาอะไร
เอาหมูสามชั้น
หมูสาม ชั้น
En die ook?
<laughs> หมูสามชั้น อันนี้ช้อน เออ แล้วก็นี่แหละค่ะ ฉู่ฉี่ปลาของโรเบิร์ตค่ะ ไม่รู้ฉู่ฉี่ปลาหรือแกงปลาค่ะ
มามิมามิขอ
อ่ะเดี๋ยวมาม่าให้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ของหนูบิเดียค่ะ เออ
มามิ
เอาเอาได้ไหม
มามิ
อันเล็กของบิเดียนะชิ้นเล็กๆนี่ของบิเดียค่ะ จะมีชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็ก เออวุ้นเส้นก็มีนี่อยู่ข้างในค่ะ อบ ยังอบอยู่ค่ะเนี่ย
Wil je ook groenten?
อ่ะบิเดีย
หนึ่ง
นี่
Nee?
ไม่เอาผักเลย
Waarom niet?
สวัสดีหรือยังป้าป่าสวัสดีแล้วเหรอ <laughs> บิเดียสวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยังคะ สวัสดีหรือยัง สวัสดีค่ะก่อนอ๋อบิเดียสวัสดีเปิดคลิปแล้วใช่ไหมโอ้แม่หลงหลงลืมลืมแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไอ้ไอ้ผัดบรอกโคลีแล้วก็
Beetje bloemkool en een beetje broccoli, ja? Beetje, heel lekker.
ดอกกระหล่ำค่ะ
Zo. Beetje wortel. Zo.
อืม
Zo.
นี่โรเบิร์ตไม่รู้ชอบหรือเปล่า เอ้กินอยู่ค่ะ แต่ว่าแกไม่ค่อยชอบหมูสามชั้นก็เลย ไม่บังคับค่ะ <laughs> ใครอยากกินอะไรก็กิน อืมอยากกินฉู่ฉี่ปลาก็กิน โอ้กินหมูสามชั้นอร่อยเลยวะ อืม โอ้
Lekker spekje bij die, ja?
อือ
Hm?
นี่มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ทีเดียว อืม อร่อยไหม ยกนิ้วให้มาม่าไหม
Heel lekker die, Bia.
อื ม สองมือเลย มีกุ้งให้โรเบิร์ตด้วยค่ะ ห้าหกตัวนี่แหละ เฮบโอคณะเลยฟอยาว
Ja, ik heb eentje.
เยอะ
Ja. Hij zwemt hier.
อืม คนขี้เกียจปอกเปลือกกุ้งค่ะ ก็เลยปอกให้เรียบร้อยแล้วอืม น้องเดียเส้นนุ่มพอดีเลย ลูกบิเดียลองกินเส้นดูอร่อยมาก แต่ว่าอันนี้พริกไทยกินไม่ได้นะลูกมันเผ็ดเอาหกแล้ว อืม นี่ Lekker schat
Heerlijk.
นี่เพิ่งเลิกงานมาค่ะ กิ๊บก็ทำเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นกุ้งอ่อนตัวนี้ บิเดียวกุ้งไหมหมอมัด
ก็เอาอีก
เอาหยิบเลยลูกทำเลยจับเอา ถึงไหม เอาน้ำจิ้มไว้ฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะขยับมา แล้วก็ไอ้บิเดียเอากุ้งไหมอย่าไปกินแต่ไอ้หมูสามชั้นไหล อืม เออป๊าป๊ากินเหมือนกัน อุ้ยหวง <laughs> อุ้ย
Ja,
หวงหมู สามชั้น
pak maar.
บีเดียให้ป๊าป๊ากินด้วยโอ้ ย
Mag papa niet pakken?
อันนี้กุ้งอันนี้อันนี้ก็อร่อยลูก
For ไม่
กินอย่าไปหวง ของ
Alles voor Bidia?
อืม อย่าไปหวงของกินสิลูกเต็มเลยเนี่ยมาม่าทำให้ค่ะ ถูกใจแล้วค่ะเมนูเด็กๆ เนาะ
Papa mag ook wel wat, toch? Klein beetje.
อืม
Een beetje, één stukje.
ให้ป๊าป๊ากินด้วยหน่อยลูก
Hm?
หวงหวง หมูสาม
Ik ben bang voor Bidia.
ป๊าป๊ากลัวแล้วป๊าป๊าบอก Papa wil je garnalen? Of heb je ook? Is ook lekker, heerlijk.
Ja, is lekker.
Ja?
Een paar stukjes.
Maar is anders smaak, hè?
Mhm.
ใช้มือนี่แหละค่ะแกะอืมถนัดดีเร็วด้วย อืม นี่หมูสามชั้นเต็มเลยบีเดีย กินเข้าไป <laughs> มันนะจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่จิ้มได้ อืมทำเมนูโปรดให้บีเดียเลยค่ะวันนี้ชอบมาก กินเส้นหน่อยลูกไม่ใช่กินแต่หมูสามชั้น
Yummy.
อืม สงสัยไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบสามเออ ยี่สิบสามธันวาก็ปิด แก๊สประกันเสีย ยี่สิบสามธันวาถึงวันที่อะไรนะตดดรีบ่ดียันวารี
Ja, dat denk ik.
ถึงวันที่สามนั่นแหละค่ะสามมกรา
Wie, wie, wie heeft vakantie? Bidia?
บีเดีย อืมปิดเรียนสองอาทิตย์ค่ะน้องบีเดียช่วงวันคริสต์มาสสองอาทิตย์ สงสัยจะปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วแหละพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะเนี่ยเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ย กลัวไปติดเด็กๆค่ะน่าจะไม่ได้ไปแล้วน่าบีเดียเดี๋ยวจะไปติดเพื่อนที่โรงเรียน ไม่ต้องไปโรงเรียนอยู่กับมาม่าได้ไหม
Ziet eruit als de Maasland, hè? Maar geen Maasland.
อืม
Hm?
ตอนนี้เด็กๆเป็นเยอะค่ะโรคอะไรคะมือเท้าปาก อืมเป็นกิฟเซิร์ชอยู่ในดูในอินเทอร์เน็ตค่ะเป็นเหมือนกันเลย เด็กๆเป็นเยอะค่ะ เป็นเหมือนไอ อันนี้บีเดียเจ็บไหมหนูเจ็บไหมลูกเจ็บไหมตรงเนี้ย ที่มันเป็นตุ่มขึ้นมาเจ็บไหม มันเจ็บไหม ตอบหน่อยเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บเมื่อวานบอกว่าไม่เจ็บ วันนี้เจ็บ อืมอันนี้ชิ้นเล็กๆ เอาชิ้นใหญ่ๆให้แม่ค่ะ <laughs> ชิ้นเล็กให้ลูก
พอเอาชิ้นใหญ่
ว้าย เอาชิ้นใหญ่เหรอ อันนี้ไง เอาไปมันจะเคี้ยวได้ไหมล่ะ ชิ้นใหญ่มันจะเคี้ยวได้หรือเปล่า กุ้งกินกุ้งหน่อยบิเดียอร่อยมากเลย กุ้งมาจากยิมโบ้ค่ะ กุ้งซูเปอร์มาร์เก็ต เขาขาย สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เขาขายเอเจ็ดยูโรค่ะ
Zijn ook mooie garnaaltjes, toch? Van Jumbo?
อืมใบเดยิมโบ้
Hm.
สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เจ็ดยูโร เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะถุงหนึ่ง อ้วนดีค่ะ ตัวใหญ่ดี โอ้โคตรเนาะ
Moeten we ook even proosten, Lydia? Of ben je te druk?
อืม ไม่มีเวลาชนแก้ว
อืม
ป๊าป๊าบอกว่าชนแก้วหน่อยหนูกินแต่หมูสามชั้นอยู่นั่นแหละ รอมาม่าด้วยมาม่าอก
Proost!
Samen Proost อืม
Rode wijn,
มามี
witte wijn.
รู้เดี๋ยวไวน์ไวน์แดงจะโรเบิร์ตบอกน้ำหวานค่ะน้ำหวานไม่ใช่ไวน์แดง นี่ก็พูดไป นี่ไงหมูสามชั้นบิเดียยังไม่หมดเลย จ้องชิ้นอื่นอีกแล้ว <laughs> ถึกใจแห้ง อันนี้ปลาบูเยา ปลาทะเลค่ะปลาบูเยา
Lekker. Mag ik een stukje tissue van je?
ปลาคอสปลาคอสเหรอคะ
Hm. Dank je.
โอ้เชื่อ อันนี้ขิงเอาไหมบิเดีย Gember ook papa. Hier is gember. บิเดียไม่กินเส้นแล้วจะเสียใจ Noedels heel lekker.
Ja.
Kan ook proberen.
Mhm.
Onder. อืม อืม
Hm, gember heel sterk als je een stukje eet. Oh.
แคมเบอร์
อืม อร่อย โรเบิร์ตบอกว่าเผ็ด เผ็ดใช่ไหม spicy een beetje.
Oeh.
Kijk niet papa, wil jij een beetje proeven? Ik pak voor jou. Wil jij? Beetje noedels zo?
Nou, en een ruimte maken.
Oh.
Is toch andere smaak, hè?
Yeah.
Mhm.
Voorzichtig met de uh, zwarte peper. พริกไทย ด้วยค่ะ เดี๋ยวระวังเผ็ด
Dat is lekker, toch?
<laughs> อย่าเล็กเกินมา อย่า เอา อันนี้ชิ้นเล็กให้พี่เดียว ชิ้นใหญ่ให้มาม่า ได้ไหม
พอชิ้นใหญ่
<laughs> ขอชิ้นใหญ่ไอ้หูจักอีก <laughs> เอาชิ้น ใหญ่ไป
Volgens mij die peperkorrel.
Weet je wat zij zegt? Ik wil grote stuk spek. Ik zei de kleintje voor Bidia, de groot, grootste voor mama. Ik wil ook groot. <laughs> มันจะอ้วนกินหมูสามชั้น เยอะ
Dan moeten we de volgende keer maar naar de slagerij.
ๆอืม
Groot stuk spek bestellen.
อ่ะป๊าป๊าบอกให้ไปซื้อที่ร้านขายเนื้อละ ไปเลือกอะไรชิ้นใหญ่ๆหมูสามชั้นเอามาทำหมูกรอบ กิ๊บเคยทำหมูกรอบอยู่จากครั้งหนึ่งไม่สำเร็จ <laughs> ก็เลยเลิกทำ เราต้องทำใหม่ ใจเย็นๆค่ะ ต้องใจเย็นๆ ทำแล้วก็อยากกินรีบกินมันก็เลยไม่สวย เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อหมูมาทำหมูกรอบ
Een bosuitje bij, hè? Zo.
อืม Bleekselderij
Of bleekselderij.
อืม
<laughs> En bosui ook of niet?
Ja.
Samen.
ขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอมค่ะ Wil je nog noedel? Ik pak voor jou heel lekker. Vind je lekker? Wil je niet meer? Pak maar hoor, heel veel.
Mhm.
เยอะมาก เส้นสองร้อยกรัมค่ะ เส้นแก้ว แช่น้ำ บีเดียไม่กินกุ้งเลยอ่ะ
Het zit lekker hoog, hè, op deze stoel.
อืมอ๋อ เอาเก้าอี้นี่จ้ะบีเดียบอก บอกบอกว่ามามาเอาอันนี้ออกค่ะ เอาถาดรองออก นั่งพอดีเลยเนาะ Zit lekker บีเดีย นั่งสบายเลยเนาะอันนี้ เมื่อก่อนนี้น้องบีเดียยังตัวเล็กอยู่ค่ะเนาะก็ต่ำ เก้าอี้ต่ำ นั่งไม่สบาย ตอนนี้ก็นั่งสบายแล้วค่ะ นั่งพอดีเลยกินพอดีเลย ตัวนั้นมันต่ำไปแล้วก็ไอ้นี่ค่ะ นั่งไม่ค่อยสบายสำหรับผู้ใหญ่เนาะบีเดีย เอานี่กุ้ง บีเดียลองกินกุ้งดูลูกแซ่บมากพริกไทย
Oeh, spekkie. Voor spek is voor Bidia.
นี่นี่นี่เอามีแต่มีแต่หมูสามชั้นเนี่ยเอาไป
Hm?
อันนี้ใหญ่ๆเอามาให้มามา <laughs> ขำบีเดีย ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ไม่ให้แม่เลยค่ะทีนี้มามากลัวหนูไอ้นี่ไม่ได้หรอกเคี้ยวไม่ได้
Wat vindt Bidia lekkerder, spek of garnalen?
ป๊าป๊าถามหนูชอบสเปคหรือคะน้าเลย หรือกุ้ง
Ik denk spek.
กินแต่หมูค่ะ เราปั่นจักรยานไปที่ไหนบีเดียไปซื้อจากไหน สเปคยิมโบใช่ไหม ไปยัมโบแหละค่ะ ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต กุ้งกับหมูสามชั้นบีเดียดีใจมาก
ตัวเดียวของน้องบิดา
หืม ตัวนี้ของน้องบิเดียหรือหมูอ่ะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ของน้องบิเดียค่ะ อันนี้เอากุ้งไหมอันนี้ใหญ่มาก บิเดียดูตัวใหญ่มากเอาไหม อันนี้สองตัวก็ไม่กิน ป้าวิเวียนกคณะแล้ว
Oh, ik heb al hier ook al hoor. Genoeg.
อ๋อพอแล้ว
Eet maar.
อืม นี่ กุ้งอ้วนมาก กุ้งยุมโบ้ไม่เหมือนกุ้งออดี้กุ้งออดี้ตัวเล็กกว่า Bij de Aldi คล้ายเนี่ย
Hè?
อันนี้ผักขึ้นช่ายก็อร่อยค่ะ เวลากิน กับอันนี้อร่อยบีเดีย กับ กับหมูเนี่ยกับเส้นใส่กันเนี่ย นี่
มามี
มันนี่
ขอชอบชอบ
นี่ไงเต็มเลย อันนี้มันใหญ่ไปเลย มันจะติดคอ เผ็ด อุ้ยเผ็ดไอ้นี่เลยจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเนี่ย พริกใส่ห้าเม็ดเองก็เผ็ด <laughs> บิเดียอยากกินปอเปี๊ยะไหม Wil je ook lumpia eten, schat? Lumpia.
Heb je lumpia?
Nee, volgende.
Oh. En bapao?
เบาๆกันอย่างนี้
Je moet leren van je vriendin.
อือฮึ เดี๋ยวทำปอเปี๊ยะให้กินค่ะ อยากกินปอเปี๊ยะกิ๊บก็ไม่ได้ทำนานแล้ว ซาลาเปาเคยทำอยู่ ครั้งหนึ่งกินได้อยู่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแป้งมันยังแข็ง
Maar dat is een snackje toch? Kan niet alleen lumpia.
Ja, กับ voor snackje ละมา voor snackje อืมทำกิน เล่นแต่ว่า
Party, party snack.
อืม
โอ้
ทำทำกินเล่นนั่นแหละมากินตอนอาหารเย็นก็ไม่ใช่แล้วซาลาเปา
มามีกัน
<laughs> กับปอเปี๊ยะ อืม นักกิ๊บทำอร่อยมาก แม่นาบีค่ะทำอร่อยมาก เขาเคยทำขาย
Mag ik nog een beetje rijst?
เอ้าฮะนี่ไงให้ป๊าป๊าเอาข้าวได้ไหมหืม
Oeh.
ได้ไหมให้ป๊า
<laughs>
หวงของกินจังเลยน้องบิเดียโอ้ยหวงของกินจังเลยลูก
Oh. Oh. Mm. Mm.
我
Meisje.
ไม่
Wat zei je?
我ไม่
Voor jou.
เฮ้ย โฟไม่
Voor mij.
สำหรับฉัน
Mag ik ook nog een beetje water?
โอ้วะโอ้ยไม่ได้เศร้าเลยเนาะ
Zo, dankjewel.
เอาเข้าไปอันนี้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติค่ะเนี่ยน้ำแร่ ไอ
Ik hoef niet van Bidia. Zie je, ik heb al nieuwe.
จาก ก๊อกเลยค่ะเนี่ย
Nee, ik heb al...
<laughs> ที่นี่ก็กดน้ำไอเปิดน้ำกินได้เลยค่ะจากก๊อก
มามีมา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 ขอเอา
อันนี้น้ำน้ำน้ำแร่ธรรมชาติกดดื่มได้เลยค่ะเปิดได้เลยจากก๊อกเลยไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำในครัว
มามีมามี
เอาอะไรอีกทีนี้หมูสับนี่ไงกุ้งเอากุ้งเลยลูกกินเส้นด้วย
มามี
Beetje groente, Bidia.
มามี
อืม
Hier. Groenten. Zie je, papa eet ook groenten.
ไม่พิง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 พิ ง
Hier ligt ook spek, daar. Oranje spek.
อ๋อ
อืม
อืมยาย
เดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้อีกเดียวเราใส่ตู้เย็นแล้วก็อุ่นค่ะอร่อยรสชาติพอดีเลยอืมทำกินเองใส่กุ้งเท่าไหร่ก็ได้ค่ะไปซื้อได้กุ้งนิดเดียวมันแพงค่ะเนาะอย่างว่าอะไรก็แพงของแพงทำกินเองก็แพง
เดียว
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลัง ใจเรานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Ik heb iets groter.
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กุ้งเต็มปาก
Met de garnaal in de mond.
เลย
Koen.
ยิ้มหวาน
Cheese.